เอสตาซัน
ฟราน
ฮะเอ่อพี่ครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
พวกเราออกมาข้างนอกได้แล้วเหรอ
หรือว่าเราจะได้พบกับพวกคุณแม่แล้ว เท่านี้ก็ใช้ชีวิตอย่างธรรมดาได้แล้วใช่ไหม
อาจจะนะ
ฮะ
ฮะ
ระเบิดปฏิสสารถูกใช้เหรอ
หมายความว่ายังไงอะโลกจะพินาศเหรอ
คุณแม่ คุณแม่
ฉันตัดสินใจแล้ว ว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้
แต่ว่าถึงยังไง มันก็ไม่ใช่แบบนี้ฟุตบอลไม่เหมือนกับสงคราม
เหมือนกันสิ สงครามมันก็เหมือนกับการต่อสู้เนี่ยแหละนะ
การต่อสู้ของ LBX ไม่เหมือนกับการต่อสู้ที่มีความเกลียดชังกัน
เพราะมันสนุก เราถึง Battle LBX
การต่อสู้จะไปสนุกได้ยังไงล่ะ พวกนายอยากสูญเสียสิ่งสำคัญหรือยังไงนะ
ถึงจะสูญเสียบางอย่างจากการต่อสู้ แต่เราก็จะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมา
จะบอกว่าเกลียดชังกันขนาดนั้นเลยเหรอ
เราไม่ได้เกลียดชังกันเลยครับ การ battle น่ะเป็นเรื่องสนุกไม่ใช่เหรอครับ
เป็นเพราะว่าพวกนายจมปลักอยู่กับการต่อสู้นะสิ
เพื่อปะทะด้วยแรงทั้งหมดที่มี จะกำเนิดความอ่อนโยนที่มีต่อเพื่อน เป็นมิตรภาพที่เคารพซึ่งกันและกัน
และจะสามารถเข้าใจอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดีด้วย
ดูตรงนี้
เฮ้ย เห็นปะ
เมื่อต่อสู้ปะทะกันด้วยใจแล้ว จะกำเนิดสายสัมพันธ์ของหัวใจที่เข้มแข็งได้เฮ้ย
ไม่ยอมหรอก การต่อสู้กำเนิดความเกลียดชัง กัดกินหัวใจของนายทำไมถึงไม่เข้าใจเรื่องนี้กันเล่า
เฮ้ย
เอ้อเอ้อ
มันไม่ใช่ เด็ดขาดเฮ้ยเดี๋ยวเออ
ต้องทำลายเอ้อ
เดี๋ยวจ้า พวกเราเน่ะพยายามและลำบากกว่าจะได้ชัยชนะมา
ฮะ
การต่อสู้ที่แท้จริง ไม่ใช่การเกลียดชังกัน มันเจ็บใจ ร้องไห้ ดีใจกันหัวเราะกัน มันทำให้เราได้สัมผัสความรู้สึกเหล่านี้เพราะเราเอาใจกับใจ มาปะทะกันจริงๆ
อะอะเฮ้ย
นี่คือการต่อสู้แบบของเรา
ไม่ยอมหรอกนะ
ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดยากอดวิน
แอสเทอริสร็อกฮะเฮ้ออาเฮ้อ
กัปตันมัตสึคาเซะยิงเข้าไปแล้วทำให้อินาซึมะเจแปนกลับมาขึ้นนำ
ฮะฮะ
ฉันไม่ยอมรับ เด็ดขาด
สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่คือ การต่อสู้ปกป้องสิ่งสำคัญ
คุณก็น่าจะมีไม่ใช่เหรอครับ สิ่งที่อยากปกป้องนะความแข็งแกร่งของการต่อสู้ เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญนี่แหละ คือความกล้าหาญที่แท้จริงครับ
ความกล้าหาญที่แท้จริง ปกป้องสิ่งสำคัญเอาไว้ เข้าใจแล้วล่ะ
สิ่งที่พวกนายกำลังพูดนะ
อืมฮะ
ฮะ
นี่พวกนายทำไมถึงหยุดการต่อสู้ มันยังไม่จบลงสักหน่อย
ฟราน
พี่เดี๋ยวก่อนครับ
ซัน
พี่ครับเอ่อจบเท่านี้เถอะนะครับ
พวกเราอาจจะผิดพลาดไปแล้วก็ได้อะ
อ๋อ
การทำลายการต่อสู้นั้น มันเป็นความต้องการของฟราน และฉันก็คิดแบบนั้นมาตลอด แต่ว่าถ้าต่อสู้ด้วยความเกลียดชังอยู่แบบนี้
ไม่ใช่
ฮะ
ฉันจะไม่ให้อภัย คนทรยศ
ฮะ
ไม่ให้อภัย
ฟราน
เอออ้า
ฮะ
เห็นมะ
จะมาแล้ว
การต่อสู้ไม่ให้อะไรทั้งนั้น การต่อสู้เป็นความมืดที่เกิดในใจมนุษย์ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอก
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอก หยุดฟรานเอาไว้
โอ้จะไม่ยอมให้ใครมาขวาง
นั่นมัน
LBS จัดการเลย เฮลิโอโรซาจัดการผู้ที่จมปลักอยู่ในการต่อสู้ให้สิ้นซากซะ คุณฟราน
ทุกคนลุยเลย
นี่ฮะฮะพลังอะไรกันเนี่ยฮะทำไมถึงไม่เข้าใจกันล่ะเพราะการต่อสู้ ถึงสูญเสียทุกอย่างไม่ใช่เหรอ เร็วมาก
มากันเถอะ
ครับ
ฟังก์ชันท่าไม้ตาย
ฟังก์ชันท่าไม้ตาย
Attack Function Double Ray Wing
คนที่ไม่รู้จักความเศร้าเมื่อสูญเสีย จะไปเข้าใจอะไร
ทำไมจะไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นแล้ว เราถึงเข้าใจความดีงามด้วยความสำคัญของการมีเพื่อนไงล่ะ ฮิโร่เราจะรับเอาไว้
เอ๊ะ
ทั้งตัวฟรานและความเสียใจของฟรานด้วย
อืมครับ อวดดีกันนักนะ
นี่เอ่อบันฮิโร่
เออรัน
ไม่ได้ว่าไงจะทำยังไงดี
รัน ยิงสาย LBS ของฉันไปด้วยเลย
เฮ้เอาจริงเหรอ ให้ยิงจริงๆเหรอ
ถ้าจะโคตรเย็นนั่นก็ต้องทำตอนนี้ ยิงมาเลย รัน
ยายาฉันทำไม่ได้หรอก
พวกแก ฮะเมื่อพวกแกพ่ายแพ้ แล้วก็จะสิ้นหวัง
ใครจะไปยอมแพ้แล้ว
อ๋อทุกอย่าง ต้องสูญเสีย
ยายนั่นจะทำลายทุกอย่างเลยนี่นา
ไม่ใช่แค่มิติโกลาหลแล้วล่ะ แต่โลกจะหายไปทั้งใบเลย
ไม่มีทางจัดการแล้วเหรอกิมาอีกแล้วนะ
พวกเราเนะ่ะจะรับหัวใจของเธอไว้เอง
เห็นมะ เห็นมะ
เทนมาคุณเทนมา
เห็นมะคุง
กอดแฮนดับเบิลอึ๊บยายาฮึดยะยาอ่าโอ้ยฮะชิซุเกะรุ่นพี่ชิโดซึรุกิ เอสตรา ทุกคน เอา
เอสตา
ฮะ
ทำไมกันล่ะ การต่อสู้พลากทุกอย่างไปจากพวกเราไม่ใช่เหรอ และทำไมถึงได้ไปเข้าข้างพวกนั้นกันล่ะ
รัน เธอน่าจะรู้ดีที่สุดว่าอะไร จะรออยู่หน้าความเกลียดชังฮะ
นี่มัน ทุกคนช่วยกันหยุดไว้
นายก็ด้วยเหรอ
เพราะไม่อยาก ให้พี่ต้องสูญเสียมากกว่านี้ยังไงล่ะ
God Hand กับแสงของ LBX รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
นี่คือพลังของสายสัมพันธ์ ที่เกิดจากความกล้าที่ใช้ใจ เข้าปะทะกัน
เฮ้ยยา
พวกเราจะไม่ยอมแพ้ และจะรับทุกอย่างเอาไว้ สุดยอดเลยฟราน คุณปอจะต้องดีใจมากแน่ๆเลย
คุณฟลานน่ะชอบดอกไม้เหรอครับ นี่ก็คือ การต่อสู้
ฮะ
แอสตา ซัน นี่ก็คือ สายสัมพันธ์ที่เกิดจากการต่อสู้สินะ
ใช่แล้วล่ะ
ความกล้าหาญที่แท้จริงนั้น จะไม่ได้เกิดมาจากการต่อสู้ที่เกลียดชัง
เมื่อดึงความกล้าเข้าปะทะกัน สิ่งที่มองเห็นจะเปลี่ยนไป
พวกเราก็เหมือนกันนะ
ความกล้า ความกล้าและสายสัมพันธ์ ถ้ามีสิ่งนั้นแล้วแล้วก็จะสามารถเปลี่ยนอนาคตได้ เปลี่ยนอนาคต ขอโทษนะ พวกนายทำให้ฉันรู้สึกตัวสินะ
แต่ว่าไม่ใช่หรอกนะ
ใช่ ไม่ใช่หรอก พวกเราไม่ได้ทำให้รู้สึกหรอก ความตั้งใจของพี่เองต่างหาก
แอสตา ซัน แอสตา ซัน และพวกนาย
เท่านี้พวกเรา
ก็คงไม่จะเป็นอีกแล้วสินะ
เดี๋ยวก่อน หมายความว่ายังไง
พวกเราคือภาพลวงตาที่ถูกฟรานเรียกมา เพื่อให้เธอได้อยู่อย่างเดิมได้
จริงด้วยสิ ฉันน่ะลืมไปเลยล่ะ ไม่ ไม่ใช่ลืมหรอก แต่ไม่อยากยอมรับมากกว่า ว่าตัวเองเหลือเพียงตัวคนเดียวแล้ว ฉันไม่สามารถยอมรับมันได้เลย แต่ฉันยอมรับได้แล้วนะ เรื่องที่ตัวเองอยู่ตามลำพังน่ะ
พวกเราเน่ะ อาจจะรอวันนี้มาตลอด ตั้งแต่จากกับพี่สาวก็ได้นะ
เพราะว่าได้เจอกับเพื่อนที่ดีแบบนี้นี่แหละนะ เลยทำให้ฟรานที่อ่อนโยนคนเดิม กลับมาอีกครั้งได้ไง
ซัน แอสตา
ฟรานเอ้ยตอนเนี้ยเธอน่ะ ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ
พวกเธอจะให้อภัยฉันเหรอ ทั้งหมด มันจบลงแล้วสินะ
อ๋อ
ท้องฟ้า
เอออะไรอะ
โชคดีจังที่ได้เจอกับพวกเธอน่ะ
พวกเราก็จะถ่ายทอดไปสู่อนาคตนะ ความปรารถนาของทุกคนที่อยู่ที่นี่
เพื่อให้มีอนาคตที่เต็มไปด้วย ดอกไม้บานสะพรั่งที่คุณฟรานชอบ ขอบคุณนะ ลาก่อนค่ะ
เทนมะ ลาก่อนนะ
สักวันพวกเราอาจจะได้พบกันอีกนะ
ไว้เจอกันคราวหน้า มาเล่นฟุตบอลด้วยกันอีกนะ เออ
อืม
LBX ด้วยนะ ฟุตบอล LBX
LBS มาเล่นกันเถอะ
เล่นกันเถอะ